เอาร้อนไหมเล่า โอ้ย
ไอ้
ตกลง
ไอ้ทางนี้เขาไม่ร้อนแต่กูอะร้อนเรารีบเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยว
ร้อนไหม เออเอา ทักทาย
ไม่ต้องทายแล้วโอ้โหมาก่อนเลย
ไปไปโอเค ร้อนใช่ไหม อ่าร้อนไป
คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
โอ้ย
โอ้ยอะไร
เหนื่อยหาไอ้นี่ไงยาม่องอ่ะ
เดี๋ยวมอง
<laughs> ปวดขา
ถึงแล้ว
เดินมาเนี่ยถึงกว่าจะถึงร้านเจ๊หมวยท่านผู้ชมครับ บอกเขาด้วยว่าเราเดินมาเนี่ย
โอ้ ที่เราเดินมาเพราะเราต้องการกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านเจ๊หมวย
เอ้าก๋วยเตี๋ยวเป็ดมีอะไร
อร่อยสุดยอดถ้าเกิดจะมาองครักษ์เนี่ยหรือจะผ่านไปนครนายกเนี่ยแวะกินให้ได้เลยนี่ ตลาดซอยตลาดใหม่
เดี๋ยวขวาองครักษ์แล้ว
เลี้ยวขวาองครักษ์
อ่าไม่ต้องพูดเยอะเราไปเลยดีกว่าท่านผู้ชมครับตามผมมา
ครับผม
ตามมาเลยตามมาเลย โอ้โหปวดขา โอ้
เพราะ โอ้เห็นไหมรถเต็มเลยฮะ
เนี่ยเออลืมบอกไป
ว่า
ซอยเนี่ยเป็นซอยตลาดใหม่
ใช่ใช่
แต่ก่อนเนี่ยถ่ายละคร
โอ้
มาทุกกอง
ทำไมเคยมาถ่ายละครที่นี่เหรอ
ผมแฝก
โอ้นี่ตัดสี่แยกที่จะเลี้ยว
อ่าเนี่ยตั้งแต่โน่นมาเลย
องครักษ์เลี้ยวตรงมา
สุดซอยนี่เลยทางออกนี่ทางขวามือเป็นร้านเจ๊หมวย
อ๋อสุดซอยร้านเจ๊หมวย
ครับ ครับ
ครับ
บอกท่านผู้ชมครับ
ครับผม
อ่าเนี่ยสถานที่แห่งนี้เป็น location ของอ่าภาพยนตร์ ละครหลายๆเรื่องที่มากัน
เมื่อก่อนเขาเรียกตลาดใหม่
เรียกก่อน ตอนนี้เขาเรียกซอยตลาดใหม่
ตลาด อ่าแต่ตอนเนี้ยเป็นตลาดเก่านะ
ไม่ไม่เอาเก่าเอาใหม่
เอาไว้
เราเลี้ยวขวาเข้าร้านเจ๊หมวยเลยไปคิว
โอเค
A few moments later.
อ่าเนี่ยถึงแล้วนี่เห็นเป็ดไหมล่ะเข้าไปในร้านเลย
ถึงแล้วยัง โอ้เป็ดเพียบ ไป
นี่นี่นี่เข้าในร้านเลย
ไหนสั่งไว้แล้วตรงไหน
สุดยอด
สั่งยัง
นี่ไง เออ น้ำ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 ใส่น้ำใส่น้ำเออทำให้อ่าเส้นหมี่เหลือง
ร้อย
เขาว่าอร่อยจริงอ่ะลองลองดู
ของพี่อ่ะ ไม่ไม่รู้ผมผมเอาอะไรก็ได้ อร่อยไม่ต้องมีเหลืองมีเหลืองมีขาวก็ได้
ครับผม
นี่นี่
ใช่
ของคุณแห้งไม่เหรอ
แห้งเอาใส่น้ำหน่อย
เอาก็ดิเอาแต่ นี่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 อ่า
ครับ สุดยอดไป
นี่อ่ะ
ไปเก่งข้างนอกร้าน
ไม่นอกร้านในร้านก็มีที่กิน
ที่ไหน
นี่มันก็บ้าเปล่าเนี่ยนั่งโต๊ะไหนก็ได้เอา
นี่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 
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังลูกค้าเขาเยอะ
โทษครับขอโทษครับ
ลูกค้าเขาเยอะ
นี่
มา
นี่นี่นี่
ร้านไหนของผมอ่ะ
ท่านผู้ชมครับ
อ๋อเกาเหลา
นี่คือออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
แล้วผมอ่ะ เส้นหมี่เส้นหมี่
เขาว่าอร่อยมากเลยนี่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 ดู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 นี่นี่นี่ผมผมแนะนำให้ทานนะ นี่ ข้าวเปล่า
อันนี้เกาเหลา
ก็ ครับ
แล้วนี่ช้อนของคุณคุณเอาไอ้นี่มาทำไม
เกาเหลาเกาเหลา
นี่ช้อนของคุณนั่น
ครับผมครับ
เดี๋ยว
คุณผู้ชมครับตอนนี้มี
เหลือ
กุ้ยช่ายไม่ได้เหลือเราไปวางไว้นู่นเมื่อกี้ผมไปวางไว้นู่น
อ๋อ แล้วหมูสะเต๊ะ
มีกุ้ยช่ายแล้วก็มีหมูเต้ด้วยนะครับ
โอ้โหแล้ว
ผมมาไม่ทันเมื่อกี้ทั้งหมดเลย
จะทานได้ไงดูดิดูลูกค้าหันดูลูกค้าลูกค้า
ลูกค้าเต็มเลยนู่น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 
ดูลูกค้า
หาดูนะครับเยอะเลย
ดูลูกค้าด้วย นี่เราถามนี่เออ หมออยู่ศรีนครินทร์อยู่แพทย์ใหญ่หรือเปล่าครับ อยู่ศูนย์แพทย์ป่ะครับ
นะฮะ
นั่นไงว่าแล้วหน้าบ้านผมก็ดีเลยศูนย์แพทย์
ครับจาก จากรายการ YouTube นะครับเนี่ย นะครับถ่ายคุณหมอด้วยนี่
ศูนย์แพทย์ศูนย์แพทย์
คุณแพทย์ไม่เรียกหมอ
นักศึกษาศูนย์แพทย์
อนาคตคุณหมอ
อ๋อ เออเป็นเภสัช
บริษัทใช่ไหม
เอออย่าอย่าถ้าเกิดไม่มีไม่มีที่หลับที่นอนนะไปซื้อที่ไอ้นั่นอะ
ครับผม
หลักกิโลสี่สองอะที่บ้านไปซื้อได้ได้ถูก
ครับ อร่อยมาก
ว่าแหละครับแล้ว
อร่อยจริงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ ผมจะถามการไปมาของลูกค้า ว่าสังเกตยังไงถึงจะเข้ามาในร้านเจ๊หมวย
เอ่อเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมส
ครับ
เดี๋ยวมันอาจจะไม่ชัดนะครับ ก็ มันจะเป็นโค้งนะครับ เป็นหัวโค้งก่อนไฟแดงองครักษ์
ครับ
นะครับ มันจะถึง ซอยก่อนนะ จะเป็นซอยตลาดใหม่นะครับ
ไปตลาดใหม่
ครับ เป็นซอยตลาดใหม่
เมื่อก่อนเป็นตลาดใหม่
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นตลาดเก่าไปแล้ว
เป็นตลาด ครับ แล้วครับ
พอถึงโค้งปั๊บเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย
เลี้ยวซ้ายเลย
เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย หรือถ้าหลุดจากตรงนี้ไปปุ๊บก็สามารถไปเลี้ยวซ้ายที่ท้ายซอยได้อีกไฟแดง
ไฟแดง ไฟแดงที่จะเลี้ยวองครักษ์
อ๋อตรงนี้มีไฟแดงด้วย
ครับมีไฟแดงครับ
นี่
เดี๋ยวนี้เจริญแล้ว มีไฟแดง
แล้วเอ่อถ้าเขามาไม่ถูกเขาจะโทรถามเส้นทางเบอร์โทรครับบอกครับ
เอ่อเบอร์โทรที่ร้านนะครับ ก็ศูนย์แปดสี่เก้าสองสามศูนย์ห้าสามสามนะครับ ก็สามารถโทรถามได้เลย
ถามเส้นทาง
เส้นทางรังสิตนครนายกนะครับ
ก่อนจะถึงแยกเข้าองครักษ์ประมาณร้อยเมตร
อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่นะฮะ จะอยู่ซ้ายมือ
ทางโค้งพอดีเลยเอาง่ายๆจำง่ายๆฮะถ้าเกิดท่านจะมาปั๊บเนี่ยถ้าที่หลักแรกหลักเลยคือมหานี่เลยโรงพยาบาลศรีนครินทร์
สี่ ครับ ก็ตั้งหลักจาก
ศูนย์แพทย์
ศูนย์แพทย์มสวองครักษ์ประมาณสองกิโลนะ
สองกิโล เป๊ะเลยครับสองกิโล
สองกิโลแล้วก็ซ้ายมือ
เพราะ ครับผมกิโลที่สองก็คือตรงข้ามเนี่ย
ครับผม ก็ให้ท่านผู้ชมกดติดตามเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับว่าร้านเนี้ยอยู่ตรงไหนท่านจะรู้ทันทีเลยความอร่อยเนี่ยกินจะไปรถโชยเข้าไปในรถก่อน
โอ้โห น่ะเห็นไหมกลิ่นมาแล้ว
อ่ะ อันนี้ของแท้นะครับ เป็นผัดกะเพราครับ
แท้
ผัดกะเพราครับของแท้ต้องถึงนะครับเพราะเราใช้พริกจริงๆกะเพราบ้านนะ
ครับ ครับ ครับผม
เราจะอยู่ไม่ได้แล้วเรามากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วดูมาบอกมีข้าวผัดกะเพราอีก
กะเพรา แล้ว แล้ว งั้น ครับผมงั้นก็
ก็มีหลายอย่างด้วยกันครับหลายอย่าง
แล้ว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 มีมีมีอะไรนะ มีอะไรอีกไหมฮะอาหารอย่าง
มีหมูสะเต๊ะ
อ่าของเราก็จะมีหมูสะเต๊ะนะ
นี่นี่
กับไอ้นี่
ครับ แล้วก็ขนมกุยช่ายนะครับ
กุ้ยช่าย
เป็นขนมช่ายโอท็อปองครักษ์นะครับ
โอ้
แล้วก็จะมีขนมปังสังขยานึ่งโบราณ
มีไหมฮะขนมปังมีไหมเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
อ่าคุณมาช้าไปครับเอ่อ
นี่
กรุณามาไวกันนี้หน่อย
พวกผมไม่ได้มาช้าพวกผมมาจนบ่ายไม่ได้ช้า
เออขายดีเลยหมดเลยไม่
ขายดีขายดี
ครับครับครับเอ่ออันที่จริงเราขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ
ต้องรอกันเลย นะฮะ
ครับก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เอ่อไม่ได้ขายดีนะ
นั่นเห็นไหม
เออท่านผู้ชมฮะผมผมผมไปก่อนดีกว่านะครับเอ่อโอกาสหน้าคง เจอกันนะครับครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับ
ตามผมมาเลยนะเดี๋ยวผมพาไปลุย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
ครับครับครับ
บ๊ายบาย
แล้วข้าวหมดไปแล้ว
ครับผมลุยแหลกมาเยี่ยมร้านเจ๊หมวยนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ลือชื่อที่นครนายก
ตลาดใหม่องครักษ์
สุดยอด ครับผมในซอยนี้หาไม่เจอถามเขาบ้านถ่ายหนังอยู่ตรงไหนเขาจะรู้เลยครับเขามาบ่อยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เข้า บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่องของเราด้วยนะคะ และถ้าอยากให้เราไปลุยต่อที่ไหนสามารถติดต่อเราได้ และสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย